ว่าจังไรดอกใส่ลูก
ทางนี้ทางนี้
เอาแม่เพียง เพียงเพียง ที่ละที่หน่อยแล้วแม่แม่กัน เออย่างน้ำกดเพิ่นนั่นแหละเพิ่นไพ่จังได้ก็เห็นน้ำเพิ่น
เนี่ยนะครับเตะสะดุดหัวคิดกัน
เออ เพิ่นเตะสะดุดอย่าไปเตะน้ำเพิ่น
เสียง เสียงสี
เตะสะดุดกันยางไปเตะ
กราบขอบคุณพี่น้องนะครับ
เออเรียกว่าเพิ่นเฮ็ดจักเห็นน้ำเพิ่นบ่แม่นแล้ว
โอ้ยให้แม่นสมาขอบคุณเขาบอกครับ
นั่นคืองาน ชาปนกิจครับผม
นั่งบ่ได้แล้วมันว่า
หลายท่านนะครับ แต่กรุณานะครับที่ให้เกียรติกับเจ้าภาพนะครับ บางครั้งผมไม่
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ไม่เอ่ยนามก็
จน
รู้สึกว่าท่านมีเกียรติทุกท่านนะครับให้เกียรติกับ
จักหน่อยเด้อพูดจักหน่อยเด้อรีบของ
ดวงวิญญาณของผู้วายชนครับผม
น้ำเจ้าลิ้นนั่นแหละ
ลิ้นแห้งลิ้นหน่อยลิ้นแห้งลิ้นแห้ง
แน่ทำเจ้าลิ้นน้องเป็นไรกับผู้อื่นบ่ได้โหดนำลูก
ขอบคุณท่าน กำนันยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้บรรยายก็ท่านผู้บรรยายขอบคุณครับผมกราบขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณา
เออเห็นปุ๊บมีปุ๊บก็ต้องดึงแล้ว
ยาวเลย
นะครับ
มันน่าสิถึงอยู่บ่แหละ
ขอบคุณท่าน อุทัยชัยพันโทนะครับว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสงทองนะครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติขอบคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
ไป ไปเร็วเร็ว
อันอันอันผู้สาวมันกระดาษตัวนี้
ผม และอย่างยิ่งประธานในพิธีได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านสันติป้องกันครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวใส่ดอกไม้ให้กันได้ย่าย ยืนบนเทิงโลกอยู่กูเตี้ยก็ได้
มีอยู่เพิ่นเทศอยู่ต้นน้ำหอมไปยังอยู่ไทยเพิ่นเอาไว้ใส่
มีเป็นพิมเสนอ่ะ
พิมเสนพิมเสน
แม่ขาวแม่ขาวหนละบ่
กู
ลูกหลานหนละบ่
นี่อยู่
สำเนียงเขมรหนละบ่
จัก
แค่ไหนแหละ
จักอยู่เกย
กูได้อยู่แล้วไม่เออไม่ยิ่งไม่เท่ากูแหละ
เอา แต่มีอยู่
มาแมกเด้มาแมกเด้ว่าว่าสิเอาแต่ถ่ายรูปไปหด
เอาไว้ในไสแล้ว ของตำรวจพิมเสนที่ใส่ถุงน่ะเอาไว้ในไส
ทุกคนเด้อลูกเด้อ คนไทยพอน้ำแน่
จะเอากูเขาจะแก้มอยู่คนหัวใหญ่
ทานน้ำแน่หำ บ่ได้สร้างดอกเฮาเว้าซื่อๆ
พิมเสนของตำรวจนั่น
ของตำรวจเขาเก็บขึ้นในรถ ก็เห็นหยิบอยู่ได้เห็นหยิบอยู่ได้
เอา เขาจะเอาไปแจงเรา
แต่แต่ก็มาพี่แล้วเนาะ
อ่าหดสงให้
เป็นยาดมค่ะ
ไปยังมีให้เฮาครับผม
ยาดมเก็บ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ว่าหายไงน้ำเด้อพอลงซื้อน้ำอยู่ว่า
ยังอยู่เล็กน้อย ยายแตกยายแตกคนละบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
หดขาดแล้วเนาะเสียโม่เด้
เอาไว้หมูเนี่ยอยู่นี่ไม่แห้งเลย เออ
เสียโม่คนละเนาะ
เอาตายกันหน่อยแล้วเดแล้วเดไปพ่ายพ่ายเหือมาฟาดแข้ง
หดให้พ่อเฒ่าเด้อ
ว่า เนี่ยส่วนกันขึ้นผู้อยู่หัวอยู่ถ่าย ผู้อยู่หัวอยู่ถ่าย
ครับผมท่านผู้
ยัง
เปิดปิดทาง
เกียรติเคารพครับบางครั้ง
อย่าฟ้าวไปจะมาท่าอยู่นี่โตน่ะ
ครับให้เป็นพิธีการอย่าง
อันนี้ผู้ใหญ่มากกว่าท่าน
อย่างดีนะครับผม
โอ้จ่ายที่หนึ่ง ห้อยคน ว่าจะได้ อย่างว่าอย่างนี้เก็บคน
เดินทางมาเองนะเนาะมันบ่แม่น
ใส่เจีย ไอ้ไม่ใช่ที่เรียกไปเจียวนะ
ไปเกียร์ไปดิ
เก็บไปได้ อ่า
เท่เท่เอาไว้น่ะมันตีมันเท่ไว้ผู้เดียว ไปไปลงไปไป เออ
และลูกหลานครับเชิญครับ
ไป
เชิญครับ
จงไปให้กูทั้งหลังน้ำในได้ไม่กี่คน
ครับขอไปสำหรับท่านเกียรติเคารพครับเวลาอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ
ยังยังไง
หลายคนอาจจะเรื่องแบบไปงานนั้นคือหึงแท้แต่ว่า ด้วยเจตนาจริงก็อยากจะนำส่งดวงวิญญาณผู้วายชนไปสู่สุขภาพครับผมอาจจะใช้เวลาบ้าง
แค่นั้นแหละอยู่นั่นแหละ ย่อเบิ่ง
ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับผม
อะไรยายพอได้ปันกันมันสีเบิดฟ้ากัน
อะไรมา
เอาเอาลงน้ำมัน เอาลงแล้วเอาเอาลงไปเลยเสียนี่เลย
ครับครับครับ
ใช่ครับพยาบาลผู้นะครับผม
อ้าว
เอาเด้อพ่อใหญ่